รักชีวิต รักชีวิต ต้องพยายามควบคุมจิตให้สงบ คนที่จิตไม่สงบ ก็จะไม่พบกับความสุข ยิ่งฟุ้งซ่านมาก ยิ่งคิดมาก ยิ่ง ทุกข์ทรมานมาก เดือดร้อนมาก เดือดร้อนไม่เฉพาะตน ไปสับสนวุ่นวายไปถึงคนอื่น และหน้าคนอื่นกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญไป ไม่มีความ นิ่งในจิตใจ จะบอกหาธรรมะอื่นมา เสริมเติมเต็มมันไม่ได้ กลายเป็นว่าขันติก็ไม่มีสติก็หายไป หิริโอตตัปปะก็หายไป ถ้าจิตไม่สงบนะ ความเคารพนบนอบก็หายไป มันค่อยหายไป บางทีก็หายไปเบาๆแต่บางทีก็หายไปแบบรุนแรง เพราะจิตไม่สงบ ชีวิตจึงไปให้สวยงามไม่ได้ ไปให้ รุ่งโรจน์ไม่ได้ ไปให้มีความราบรื่นไม่ได้ แต่ว่าทุกคนรักชีวิตนะ แต่รักชีวิตแล้วบริหารชีวิตผิด พอบริหารชีวิตผิดมันก็ เดินทางไปผิดแทนที่จะไปพบกับความสงบ ก็กลายไปเจอกับความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเราไม่อยากวุ่นวายเราไม่อยากจะฟุ้งซ่าน ก็ทำจิตให้สงบอย่างเดียวเนี่ย ไม่หวัง บรรลุมรรคผลอะไรหรอก เอากันว่าขอให้เราได้ พบความสุข แล้วก็ คิดอะไรออกบอกอะไรได้บอกอะไรถูกปัญญามันเกิดขึ้น ความเคารพนบนอบมันก็เกิดขึ้นสติสัมปชัญญะมันก็เกิดขึ้น นั่นแหละชีวิตถึงจะสงบและก็จะพบความสุข ลองดูนะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยาย ฝากไว้สวัสดี